วันนี้กลับมาหาพ่อกะกินต้มไก่ตัวมื้อนี้ไก่เหลืองๆเลยครับมันเลย
เป็นชิ้นเป็นขาก่อนได้พี่น้องยังละฟักง่าย
กิน
ลืมเปิดไฟลืมเปิดไฟ
เนี่ย
หน้าขาวแล้ว
<laughs> ว่าสิให้น้องเฮ็ดให้กินคือสิบ่คือบ่เป็นตาได้กินดอกค่ะพี่น้อง
เอ้ยเพิ่นเห็นละ
เอาโง่เอาเปิ้นเอามาเฮ้อพ่อก็เลยจงไว้ท้าจะเสียบบ่พี่น้องไข่สายใหญ่ๆ
นี่ค่ะพี่น้องเปื่อยเรียบร้อยแล้วต้มไก่บ้านหอมๆแซ่บๆมาจ้าพี่น้องสดน้ำโกลโกล
นี่ครับ
แซ่บ เหี่ยไหลไข่ย่อยอากาศร้อนๆเอาๆจ้ะ
ต้มไก่แซ่บๆเลย
สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
เนี่ยพร้อม
ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
ครอบครัว 20 บาท
มื้อนี้เราต้มไก่สู่
ทอนมา80
ลูกชายกิน
หนังน้องเมฆเธอสูงเกินไป
ลูกสาวลูกเขย หมดครอบครัวละ
หมดครอบครัว
ผู้สาว
แนะนำตัวหน่อยครับ
ข้าเฮ็ดงานอยู่บ่ลูก
ผม เมฆลูกพ่อน้อยซอยเดิมครับ วันนี้กลับมาหาพ่อกะ
หวัดดีพี่น้องเราบ่
หวัดดีแล้วครับ <laughs> กินต้มไก่ตัวมื้อนี้
หวัดดี เอาหม้อมาเดี๋ยวได้ลูกหม้อมาเดี๋ยวพ่อเราฟักเสือ
นี่เราเป็นคนเอสมัน
ตอนนี้ คุณแม่ก็กำลังหุงข้าวเป่าไฟครับผม
เมฆนึ่งเป็นบ่ลูก
ก็เป็นอยู่เด้พ่อเคยหนึ่งอยู่
แน่
แต่ตอนนี้ก็ <laughs> บ่รู้
เห็นรักลืมเนาะ
ว่ารักลืมหรือยัง
ตอนนี้อาจจะไม่ได้กิน
นี่ครับ พ่อน้อย กำลังเตรียม
ไก่เป็นตาแซ่บขนาดได้พี่น้องเลย เดี๋ยวนี้เฮีย เอาเป็นชิ้นเป็นชิ้นก่อน
ไก่ตัวงามนะพ่อ
ไก่มันดีว่ะ
บอกใช้สื่อถุงมือ
ผมก็โหลดเท่าหน่อยละจ้าเอ้ย
ไก่ตัวบักงามพี่น้องไก่บ้านตลาดห้วยเพิ่งครับ พ่อน้อยไม่ได้เลี้ยงไก่แล้ว
จังหวะนี่
อันนี้ก็สิฝักก่อนเนี่ยนะพ่อ
แม่นพ่อเอาเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ละฟากเลย
ถ้าบ่มีแม่ก็ไปซื้อเงินที่เบิด
ครับผม
ตอนใหญ่ๆ
เดี๋ยวให้พ่อน้อยเตรียมไก่ก่อนนะครับ
เอาจักสองห่อเฮา
นี่ครับไก่เหลืองๆเลยครับมันเลย
เป็นชิ้นเป็นขาก่อนได้พี่น้องยังละฟักง่าย
ต้มไก่สูตรโบราณเนี่ยเนาะพ่อมัน
แม่นฝีมือของใหญ่ปางให้กระถินน้อยบ่นี่
อ้าว
เป็นลูกสาวเพิ่นนี่แหละ
เมฆมักจะได้สูตรเนี่ย
ข้อยก็ว่าแม่เจ้าสิ
แซ่บ
แบบโคมันหอมๆซะก่อนพี่น้องยังค่อยต้ม
ไปเนาะ
นี่ครับผมบรรยากาศตอนแรงๆครัวพ่อน้อยซอยเดิม ทีเด็ดครับพี่น้อง
อ๋อก็สิมาคุย
พ่อน้อยจงไว้ให้เมฆนี่แหละครับ
สิมาเว้าความคุยกันซั่นน่ะ
เพิ่นอยากเฮ็ดให้เมฆกินอ่อมน่องงัวครับผม
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีอีกรอบครับ <laughs> ไอ้เฮ็ดหยังเนี่ย
ทุบแล้วก็หั่นจ้ะได้ดูไหมคลิปกระถินน้อยน่ะ ทุบแล้วก็หั่นท่อนนี่เอาสากทุบนี่เอา
มื้อนี้ มีผู้ซอยเชฟมาเฮ็ดซอยครับผม
ถือบ่เนาะ
นี่ครับผม
ผู้ซอยก็ได้ ทูแล้วก็หั่นใช่ไหมไม่ต้องแกะอะไรเลยใช่ไหม
ต้องแกะดอก บาดมือเด้อ
ไม่เซียนเนาะ แต่ก็จะพยายามทำให้ได้อึ๊บ โอเคยัง
โอเค ไม่เอา
อันนี้ โอเค
ข่าน่ะซอย
โอเค ครับ
ข่าคือหอมเด้อครับ ข่าเหลืองอย่างดีเด้อครับพี่น้องครับ
อย่าให้มีดถึงมือเจ้าของนะ
ไม่ถูกหรอก
ถึกตีเตืมนะ
เอาแกกลางเถียงนะลูกอย่าอยู่ครอบนั้น
โอ้โห คือให้แท้คุณครูแม่
ตามสไตล์แล้วเนาะครับพี่น้อง
เนาะคนเราต้องมีสไตล์ไผของมันอะเนาะ
มันมีซิปซิกดูได้ได้ลูกอยู่ขอบเถียงนะ
จัดไปเลยแม่เนาะ
เย้ได้แล้วพอเนี่ย
สุดยอดเลยแม่เรา
เสร็จแล้วเธอก็ใส่หม้อพอ
<laughs>
โอเค
พ่อบอกว่าพ่อ
เอาเติมให้เนาะ
เอาหุบมาใส่หม้อ
นี่ครับพี่น้องวัตถุดิบพร้อมแล้ว
เอาเว้ยคือเริ่มใส่กระเทียมนิดนึง
ปั๊บ อะไรอีกไหม
บักพริกก็กระเทียมนิดเดียวจ้ะนิดหน่อยเด้อจ้ะเด้ออย่าใส่หลาย ตำพอบุบบุบ เอารสชาติใดเธอ
เอาแบบเข้มข้น
เค็มๆเอาล้างโคกก็ปรุงแล้วค่ะพี่น้องไส้จะเริ่มปรุงแต่ตอนนี้เลยเด้อจ้ะ
ไม่เอาเค็ม
นี่มาเบิ่งไว้เขาปรุงนะ เกลือถ้าอยากไปต้มกินอยู่หอต้มขายจั่งซี้สร้างอาชีพ
ต้มใส่อะไรก่อน
สั่งอาชี
หม้อก็ไม่มี
สมุนไพร
ใส่ซ่าได้ไหม
ผงชูรส เมฆเด็ดใบอันมะกรูดลงเอียจัก 2-3 ใบ
จัดไปครับเชฟ
เฮ็ดสูตรอีแม่เด้อมื้อนี้หยอดน้ำปลาแดกนิดหน่อยนิดเดียวเด้อจ้าพี่น้อง บ่ถึงกับเป็นเท่าออมเท่าแกงเด้อค่ะเอาให้มันหอมๆพอแล้วเธอ
ไปนะเชฟ
เอาอันนั้นไว้เธอใส่สุดท้ายดิ สมบ่
จัดเต็มๆเลยจัดอีกก็อีกเด้อขนมว่าสม
เอาสมจังไหนนะครับ
นี่
นี่ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยว เพื่อเหลือเพื่อขาดก่อนค่ะ
ถึงคักขนาดเลยครับมื้อนี้
โอ้บักขวามันนี่มันสมหัดอ้าวเอาบ่สิให้ยกหม้อไปตั้งไฟซะในสายเขา
อ๋อวันเดี๋ยวใส่เขาครับผม
รอแม่ใส่เขา
ใส่เขาเป็นบ่
เดี๋ยวเราใส่เขาก่อน
โอ้
ยังไม่ได้มาขายเนาะกินเลย
กี้กระโตยกี้กระโตย
โอ้โห
ขายน่องแล้ว
หม้อได้บัด
เอาเลยครับ
พี่น้องเบิ่งไฟนะคะ
นี่ครับ
เฮาก็เอาไก่กับเครื่องต่างๆที่เฮาปรุงมาคั่วก่อนเด้อจ้าพี่น้อง คั่วให้มันแหมๆนะนี่คือบ่เปิดไฟว่ะ โอ้
โอเค
ไล่ออกไล่ออก <laughs> ฉันบอกว่าอย่าทายหนาฉัน
เอาได้อาหารกันสิ
หนาฉันยังงามอยู่ คั่วแหมๆเลยค่ะ รอสักครู่
ครับ เป็นไงบ้างครับเชฟ
ว่าสิให้น้องเฮ็ดให้กิน
ลืมเปิดไฟลืมเปิดไฟ
เนี่ย
หน้าขาวแล้ว
<laughs> ว่าสิให้น้องเฮ็ดให้กินคือสิบ่คือบ่เป็นตาได้กินดอกค่ะพี่น้อง
เอ้ยเพิ่นเฮ็ดละ
หัดแหน่แหม ถ้าเอาลูกเอาเมียเฮ็ดจั่งใด
หอนยามมันก็สิเป็น
ต้มมาม่าบ่ให้เขากิน
ทอดไข่ก็เป็นอยู่
บ่
<laughs> นี่ครับ
เริ่มหอมแล้วจ้าแต่ว่าบ่ทันได้ได้ที่เด้อ
เริ่มหอมแล้วเริ่มมีกลิ่นแล้ว ขวยจักหน่อยแม่นบ่
อีกโดนเติบ
โอเค
จ้า
เดี๋ยวน้ำเดือดครับ
โอ้ ซอยอันผักหอมไว้ตัวพี่น้องยังขึ้นสูงมันมีเห็นเนี่ยกินลูกพี่ล่ะ
มีเห็นหน้าพ่อก่อนเนาะ
โอ้ยเพิ่นเห็นดูแล้วล่ะนี่เบิ่งแนวเราอยู่ละกินเท่านี้นะ
อิหยังนี่พ่อ
อันนี้ผักเถิมอันนี้นะ
สิเฮ็ดหยังพ่อ
ละอ้อมน้องโง่นี่นะจงไว้ทาลูกนี่ละ
นี่ครับ
น้องโง่เอาเล็กเอาเนี่ยเอาเปิ้นเอามาเฮ้อนี่นะพ่อก็เลยจงไว้ทา
ครับผม
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องไข่สายใหญ่ๆนี่ได้การอยู่เด้ อ้อมกินกับลูกสาวลูกเขยเท่านึงละก็เลยขึ้นพ่อลูกชายป้าจงไว้ทาจังหน่อยซั่นน่ะ
นี่ครับมันก็สุดเท่านั้นแล้วเมนูนี้
ก็เลยเตรียมผักคำพูผักอีเลิศไว้แล้วก็
มาบอกมันเอามาทุเรียนมาแลกเนาะ
ผักแค่วนำอยู่นี่ละโหหอมแดงเนี่ยครับพี่น้องแต่ต้องเอาไปค้างหม้อมันร้อนๆจะก่อนจะค่อยมาปรุงครับ
ครับผม
รอจะข่าวท่าหม้อ นี่ก่อนโอ้นี่มันน้ำแห้งแล้วมันดังสดๆ
โอ้ยพี่น้องค่ะมื้อนี้เชฟตื่นเต้นตากล้องจะมันหลายค่ะ
ร้อนก็พอไปเลย
ใส่น้ำเด้อจ้ะเด้อ หม้อแห้งแล้ว เอาแบบสดน้ำบ่
สิมาเว้าอยู่เรือนเรา
เอาครับใส่ครับ
บอกอยู่นี่ก็ใส่แล้วก็อีพ่อนวลกัน
<laughs>
มาแม่ <laughs> เออสิ
เลี้ยงต้นไม้บ่ได้
เป็นหยังครับไส้ครับ
ได้วางมวยก็พอแล้วนี่
<laughs>
ว่า
ต้นไม้ไส้
เอาจัดเอามาแล้วก็มากวาดเผยไม้ใบตองเงาะแล้วก็เอาไว้มองละ5
บ่มีประโยชน์บ่ครับ
6 7กระถางนี่ลูกเอ้ย
ไม่ง่ายครับเรียน
อันรุ่นนี้เนี่ยห้วยว่างย่างูเข้าไปอยู่หันแม่พี่น้อง
ยามเพิ่นฮ้อนเด้บัดนี้แม่
ใครแต่ว่าเป็นงูดังแหไปเบิ่งแล้วโอ้ใครอยู่สนอ
สิเลยลูกมังมีต้นไม้หลายมันก็จะเย็นสบาย
โอ้ยหลายโพด30กระถางอยู่
เมียบ่เป็นกรรมการเลย
พอเบิ่งแล้วมันหน่วยเป็นห่างงูได้เลย
ต้นไม้เธอเนี่ยเมฆ เธอต้องมารวมรับผิดชอบ
ไปแต่เฮาย่าง
งาโมงกันแล้วได้ห่านอยู่ในมัน
อันนี้เดี๋ยว
ช่วงนี้มันยังฮ้อน
ปล่อยให้มันเปื่อยก่อนจ้ะเพราะว่าพ่อบอกว่าไก่มันแบบ
มันหนาโพด
ไก่สาวแก่จังไหม
เอิ้นว่าหยังก็ สาวแก่
ขามัน
ใส่น้ำอีกจักหน่อยค่ะ
คนกับ 30เพิ่นหา40เพิ่น
เพื่อ เพิ่มความระดับความเปื่อย
รุ่นไส้แล้วเนาะครับ
เมฆหาฝาหม้อมาเถอะ
พยาบาลคนขับ
ครับ
ปิดฝาครับผม
เว้ย
พยาบาล
ปิดเล่นปะ
<laughs>
อ๋อเห็นถืออันนี้เนาะ
ปลาพอดีบ่เมก
พอดีอ่ะอยู่ครับ
เห็นบ่
ได้อยู่
แล้วอันนี้เขาต้องใส่ตอนไหน
แต่ว่าขามันเดียวเนี่ย
ตอน ใกล้สุก
เออ จะมากังวลทำไม
เดี๋ยวรอก่อนนะครับผมมาทีนี้
เอาก็เห็นมันถือไง
โอ้หอมแดงคืออั่นพวงงามนะครับไส้ครับ
ปะบีเอามาฝากแต่บุรีรัมย์ค่ะ
จักมาจักบาทนี่ครับไส้
เพิ่นให้พี่น้องเพิ่นปลูกละมั้ง
อืม
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดดีดีสะอาดสะอาด
ครับผม
บ่เป็นเกีย
เดี๋ยวสิตำแจ่วก่อนครับพี่น้องครับผม
โดยเชฟมี่
<laughs>
เค็มแน่นอน
เอาตำเฉยๆไม่ปรุง
อะไรไม่
หมดเลยเนาะ
เอาใส่ลงไปมีหยังแหน่บอกสู่พี่สู่น้อง
ซ้ำความสุขไม่ได้
มีพริกมีกระเทียมมีหอมแดงครับ
ฟัง ตาม
คนก่อนแต่
ว่า
ลีลาต้องมาก่อนนะ
มีสเต็ป
<laughs>
นี่เขามีหกคนเลยสิมา
ครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 50% แล้วครับ <laughs>
แจ่วก็จะแม่นสิแซ่บน้องเฮ็ดให้กิน กินต้มไก่ต้องกินกับแจ่วพริกดิบส้มๆจ้าพี่น้อง
ส้มๆเข้มๆนะครับ
ส้มๆเข้มๆ
จังเขาสเต็ปครับผม
แม่นค่ะ
อันดับแรกแข่งหมานเฮากับบ่บอกหยังหลายดอกครับ ผงนัวเลยครับนั่นตัว
ใส่ไปก่อนค่ะ
เบาแนวบ่มีฟิล
แซ่บบ่แซ่บกูอยู่หมองนี้ละ
นี่ครับน้ำปลานี่เป็นน้ำปลาคลาสสิกสมัยโบราณครับผม ทางกาฬสินธุ์เพิ่นใส่น้ำปลาตาหน่อไม้ครับแต่ว่าทางบ้านดงน้อยนี่สิเป็นน้ำปลาตาไส้ตันครับผม
ถ้าใส่ตันตะกี้มันใส่กับใส่ได้ตำแต่ว่ามันบ่มีคนมาขายนะคะ
ครับผม สมัยแบบว่าไอ้รถน้ำปลามาแล้วเอากวดเก่าไปแลกไหมครับได้ นี่ครับบักนาวหอมๆแต่แสบนะครับเนาะ นี่ครับสเต็ป เรียบร้อยแล้วครับบ่ต้องซิมครับผม
เพราะว่าเข้ม
แซ่บแท้แน่นอนครับ
เองว่าแจ่แบบนี้
จัดเลยครับ
เปื่อยแล้วจ้าพี่น้องเนี่ยตื้มบ่
เอาจังซี่ละ
พอดีน้ำพอดีตอนนี้ครับ
มันพอดีแล้วแม่รสชาติมันได้ มื้อนี้ใส่บ่สดหลายดอก นี่ค่ะพี่น้องเปื่อยเรียบร้อยแล้วต้มไก่บ้านหอมๆแซ่บ
นี่ครับ ปรุงเลยครับ
ๆสุกแล้วต้องปรุง
นี่ครับแม่ปาง
แผนกกระทรวงพลังงาน
แม่ปางนี่เป็นคนที่แบบว่าใส่หยังแบบคุ้มค่ามากๆเลยครับผม คันท่านไหนที่ใส่ว่าเมื่อกับเก็บครับผม
น้ำอุจูถึกใจพออีหรือมั้งมื้อนี้ มาจ้าพี่น้องสดน้ำโกลกโกลก แซ่บ เหี่ยไหลไข่หน่อยอากาศร้อนๆเอาจ้ะ มาเด้อจ้า
มีบักออลอบ่ครับใส่ครับ
บ่มีดอกจ้า
ทำไม
ใส่บ่ไปขอเอา
ครับเขาป้องปอบตัวครับผม
20 บาท
น้องโง่เยอะได้ปุ๋ย
มาเลยค่ะ
ทักทายไป
สวัสดีค่ะ ปุ๋ยเด้อค่ะ ปุ๋ยอำนาจมื้อนี้มาเยี่ยมพ่อหน่อยกับแม่ปางค่ะ
โอ้เนี่ย ลืมตัวลูก ขอโทษขอโทษลืม
อ่ะลืมเลยค่ะ
โอ้ย
ต้มไก่ก่อน
เอาเลิกก่อนเนาะต้มไก่ก่อนบ่ลูกไหม
ต้มไก่ก่อนพ่อ
ถึงมือ
ไก่ก็มันดีเหรอ
โอ้ ตอนใหญ่เถอะลูก
เพียตับ
เอามันสดง่ายๆสัก พอเท่าและแห้วมีค่อยดีพี่น้องกินไปน้ำมันนี่ละ
ขอให้มันใส่เพชร
จัดเลยเมย์ครับ
เอามาเถอะ
ขอชิมก่อน
สเต็ปพอนี่ต้องแบบ
เมฆชิมไปแล้วเมฆ
น้ำคือจวดได้ใจเหรอ
เป็นไง
เปรี้ยว
นี่ยอดพี่น้องเสียบตัวสองมือครับผมเสียบ สองมือ
แต่สองมือ
เมฆจัดการให้เมฆเมฆอยาก
เอาไหม
เมนูอย่าง
เสียบนี่หายกันอีก
อยากกินไตนะ
มึนกว่าเก่า
เมฆว่ากินบักออลอบ่เมฆ
บ่มี
ไอ้ซ้ายมาครับเมฆบ่ค่อยมักกัน
เมื่อนี้มันมีได้เลยมาเอาล้อ
มักไต
บ่ได้คันบ่ขอแล้วพี่สิ
กรุบเลยครับขันไต
คือชิมไปแล้วรอบนึงแซ่บ แซ่บเพื่อเก่าครับ
มา เนื้อเน้น
หน้าอก
เป่าหน่อยได้อลูกเอ้ยฮ้อนเด้
ฮ้อน
ไม่ได้สิกิน
ขอเยอะเด้อค่ะมื้อนี้
ได้ตัว
อืม อืม
ฮ้อน
หอมก็
ฮ้อนได้ลูกเอ้ย
อืม
เสียบเลยครับ นี่ครับกินข้าวครอบครัว
แซ่บ
แซ่บผักขนาดนี้ครับมื้อนี้ครับ
มาแล้วค่ะมื้อนี้บ่ได้เอิ้นเมย์ก็ไอ้ปุ๋ยละ
มาเองเลย
ปกติพ่อสิว่าจังได๋ก็ครับ
เออแม่เอ้ยปุ๋ยเอ้ยกินข้าวหนึ่งพอ
เออแม่เอ้ยปุ๋ยเอ้ย
ได้ยินทุกคลิป
นั่งตัดคลิปอยู่ได้ยินตลอด
คือฮอดลูกห้องไปซะแล้ว ห้องพี่น้องแล้วก็ห้อง
อันนี้ยังพอ สดแสบเลย
สดต้มไก่ จ้ะ
หันหน้าหาพี่น้องหน่อยได้ลูกเออนั่น
โอเคพ่อ
เอาเต็มที่เลยมัน โอ้แซ่บพวกอันเลย
เม็ดก่อนข้าวมันแดงมันผิดเด้อ
ก้อยไข่มดส้มพี่น้องทางนั้น
คือก่อนแม่แค่
สู้ปาก
ไก่ขมันดีอะ
ไม่เนี่ยอันนี้
แซ่บบ่กินข้าวกับลูกอะ
อื่นตันบ่
ดีเจอพี่น้องก็ว่าไปติ
มีเจอหลายหลายนะพี่น้องเอ้ย
อะไรมันก็ขอเงินเติมน้ำมันละแม่ เตรียมขายเขา
มาขอดอก
ต้องการแล้วเด้อ เขาบ่มีเหล้าเด้อจ้ะ
โอ้แจวเวยแซ่บเด้อแม่สิบอกให้
เป็นตะกินน้ำปลาหมึกอยาก
เองชอบอ่ะ
ชอบแบบอย่างเงี้ย
เออเริ่มย่อยละ ฮ้อน
สารคามเหรอ
มีอยู่บ่ต้มไก่บ้าน
มีอยู่
ขายบ่
มันจะมีร้านต้มไก่บ้านอยู่แต่ยังบ่ทันได้เคยไปกิน
ซื้อกินลองเบิ่งได้ไหมลูกว่ามันแซ่บบ่
เดี๋ยวมีไปลอง
แม่นไก่บ้านนี่ดีบ่
ส่วนมากเขาไปกินมันสิเป็นต้มแซ่บเนาะ เฮ็ดแบบ
ต้มแซ่บอ๋อ
เขาเจ้าเฮ็ดแบบไทยๆแบบเปรี้ยวๆแบบส้มแบบจัดเลย
ร้านต้มไก่บ้านก็มี
โอ้เออน้อยเข้าตา
ต้องลองเบิ่ง
ฮ้อน
มันปีพัดลมใส่แล้วแม่
แนวกินเย็น
เป็นระบบพ่นไอน้ำลงมาผม
แต่แบบมันเย็นได้แบบเอาน้ำลงหลังคา ฝนบ่ตกสัก ว่าฝนสิตกฝนบ่ตก
พยากรณ์
คือว่ามื้อนี้
พยากรณ์อากาศบอก
มันอยู่ฝนสิตกเขาว่าหั่น
อืม
23 24
บ่าย 3เขาว่าฝนสิตกแต่ก็บ่ตก
จะ2 ทุ่มแล้วลูก มีตกดอกมันมีคือ
บ่คือดอก
ก็ตกมืออื่นก็พอฉันตากสิ มาแล้วออเดอร์ซีนเขา
ต้องหนังต้องหนังนะ
น้อยโทรหาไตสามัญสนแล้ว
เอาเนื้อดีกว่า
แม่นลูกซอยเนื้อซอยพอเด้อมื้อเช้า
นะ
ตี 5:30
ซอยจุไปนำก็ได้
ตี 5:30โอเค
กินข้าวโค้งบ่
เบาเป็นตะยานคาคง
แซ่บกว่ามื้อนั้นอยู่เด้ครับ
ครับผม
เอามาได้เอามา
คาร่ำล่ะ
แซ่บเด้อ
ฉันกินอะไรเหรอเธอ
แม่นอยู่แหละ
ไอ้สายน่ะกินดุเฮาเอาเต็มที่เลย
พ่อน้องว่ามาจากทางไหนนะครับคำว่าล็อตมันเบิดเดียว
พอแบ่งแบบ
จงไว้ทานน้อง
แล้วเก็บไว้แม่ อยากให้ได้กินเนื้อแซ่บ
คือลองไส้กินนั่นจุหน่องว่าจนหวานส่งไทยรัฐทีวีมาขอไส้ไปออกโทรทัศน์
จะได้ออกโทรทัศน์แล้ว
ในแนวแซ่บตรงไว้ทาลูกกินน้ำนะพี่น้องเลย
เออคุณหอดพ่อแม่ว่าบ่าย
หอหอเสมอละโทรหาเนี่ยหาเสมอ
โอ้แซ่บ
โอ้เฮาทานเอาลูก
อุ้ย
ได้การมัน
<laughs>
ฝากคลิปมาลูก
แซ่บบ่เคยกินไงอันนี้แซ่บดิ
ได้การเนี่ยได้ลูก
น้องคุยได้กินแบบ
เดี๋ยวพ่อเราฝากคลิปเท่านั้นนะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ขอให้ FC ทุกคนพี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแห้งเด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับมากินต้มไก่มื้อนี้นะกับอ้อมน้องงัวแน่
นะครับแซ่บๆน้ำกัน
แซ่บ
เอาเต็มที่ลูกมื้อนี้